สิบเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย สปสช.ได้พิสูจน์ว่า ประเทศไทยเนี่ย ต้องการสปสช.ยิ่งในภาวะวิกฤต ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นยิ่งๆว่า บทบาทของสปสช.เนี่ย มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการ และก็ได้รับการคุ้มครองเมื่อประชาชนเกิดความเสียหายจากการไปรับบริการ หน่วยบริการ ทุกแห่งที่เกี่ยวข้อง ได้รับ บริการจากสปสช.ในแง่ของการที่จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ผมอยากให้พวกเราได้ตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้ว่า ประเทศไทยต้องการสปสช.สำหรับใน ต่อไปข้างหน้า ในส่วนตัวผมคิดว่า สปสช.เนี่ยจะเป็นองค์กร หลักที่ช่วยในการชี้นำ ว่าระบบสาธารณสุขของประเทศไทยควรจะเดินไปทางไหน และกระบวนการการทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการเนี่ย บทบาทของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆพวกเราคงทราบดีว่าสปสช.อย่างเดียวไม่สามารถทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้หรอกแต่ว่าสปสช.จะมีส่วนสำคัญในการร่วม ชี้นำประเทศไทยว่าขบวนการในการจัดบริการขบวนการในการจัดสรรเรื่องการเงินเนี่ยจะทำยังไงให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึง ผมคิดว่านั่นเป็นบทบาทที่สำคัญของสปสช.อย่าลืมนะครับว่าเรามีหน้าที่ในการ ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้รับบริการที่มีคุณภาพ และก็ต้องให้ประชาชนยากจน หรือมีปัญหาจากการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องล้มละลายนั่นนั่นยังเป็นภารกิจที่สำคัญของสปสช.นะครับในเรื่องที่ในอดีตที่ได้ผ่านมาที่เราสามารถ ทำให้ประชาชนซึ่งเจ็บป่วยฉุกเฉินสามารถเข้าถึง บริการได้อย่างทั่วถึงนะฮะ ตั้งแต่เรื่องที่เราทำเรื่องของ เอ็ม โก้ แล้วเปลี่ยนพัฒนามาเป็น ยูเซป จะเห็นว่านั่นนั่นคือส่วนหนึ่งที่สปสช.มีบทบาทสำคัญในการ แก้ปัญหาของประชาชนเพราะเรารู้ดีว่าเวลาเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยประชาชน บางครั้งไม่สามารถที่จะหา หน่วยบริการที่จะให้การดูแลได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องทำต่อไปในอนาคตคือเรื่องของการพยายามทำให้ สามกองทุนนั้นมีความเสมอภาคกัน ดังที่เราได้เริ่มในเรื่องของ เอ่อ harmonization ของกองทุนโรคไตโรคเอดส์นะครับนะนั้นจริงๆมีอีกหลายโรคที่เป็นโรคค่าใช้จ่ายสูงเช่นมะเร็ง นะครับโรคเรื้อรังทั้งหลายซึ่ง ประชาชนเนี่ยพวกเราคงทราบดีว่าประชาชนคนหนึ่งเนี่ย ในช่วงชีวิตเนี่ยสามารถเปลี่ยนสิทธิประโยชน์ของตัวเองได้ นะตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะเป็นลูกข้าราชการพออายุเกินยี่สิบก็กลายเป็นสปสช.เข้าไปทำงานอยู่ในประกันสังคมนั้นถ้าเกิดเขามีโรคซึ่งเป็นโรคเรื้อรังและต้องดูแลต่อเนื่องเนี่ย การที่ทำให้ระบบสาธารณสุขทั้งสามระบบใหญ่ของประเทศไทย มัน ได้มาตรฐานเดียวกันนะครับมีการจ่ายค่าตอบแทนที่เหมือนกันเนี่ยจะทำให้ ประชาชนอย่างน้อยๆลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการรักษาพยาบาลครับ บทบาทของสปสช.ในข้างหน้านอกเหนือจากการที่จะ ที่จะเป็น ส่วนที่ชี้นำ หรือเป็นส่วนที่จะพัฒนาระบบสาธารณสุขของประเทศไทยแล้ว นอกเหนือจากนั้นผมอยากจะให้ ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบ ข้อมูลข่าวสาร นะครับของประเทศข้อมูลข่าวสารด้านสาธารณสุขเพราะว่านั่นจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ย <coughs> มีข้อมูล ในด้านสาธารณสุขพร้อมที่จะวางแผนติดตามประเมินผล และกลไกที่เรามีอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับนะข้อมูลต่างๆที่ กองอยู่ที่สปสช.เนี่ยเป็น เป็นหลายๆสิบหลายๆเอ่อผมไม่รับไม่ทราบว่าจะเท่าไหร่แต่ว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เอามาใช้ประโยชน์ได้ครับ สิ่งหนึ่งที่คิดว่าเป็นเป็นประเด็นสำคัญคือเรื่องของการพัฒนาระบบข้อมูลข่าวสาร ด้านสาธารณสุขของประเทศ ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการที่ใช้เป็นพื้นฐานในการ วางแผนติดตามประเมินผล ในการที่จะดูว่าระบบของเราเนี่ยก้าวหน้าขนาดไหนนะครับนะ ว่าไปแล้วจริงๆในกฎหมาย ของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย มีพูดถึงเรื่องการ ที่จะให้ทั้งสามกองทุน มาอยู่ภายใต้สปสช.ในการบริหารจัดการแต่ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะยังไม่เกิดใน ระยะสั้นๆแต่ก็เป็นทิศทางที่ควรจะมองหาว่า ว่า จังหวะไหนที่จังหวะที่จะ ค่อยๆดำเนินการการ harmonization หรือการพยายามทำให้โลกที่มีค่าใช้จ่ายสูงเนี่ย มันมีความ เสมอภาคกันในแง่ของมาตรฐานในการให้บริการ นะมาตรฐานในการที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาล ให้กับหน่วยบริการเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ในการที่จะทำให้เห็นว่า มันมีความจำเป็นที่ระบบทั้งสามของประเทศเนี่ยจะต้องมา ร่วมกันในการที่จะบริหารจัดการ ไม่เช่นนั้นจะเกิดความเหลื่อมล้ำเกิดความแตกต่างกันเกิดขึ้นนะครับ